ขออนุญาตเอาคอมเมนต์พี่คนนี้มาตอบเด้อจ้า เอามาเฮ็ดงานประดับ
เอามา
ทำงานประดับมุกก็คือตามที่เห็นในคลิปนี้เลยจ้า เป็นการนำเปลือกหอยมาประดับประดาบนภาชนะต่างๆ ข้าวของเครื่องใช้ทรงโบราณ
เป็นการ
ประดับบนชิ้นงานที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว
เป็นอีกหนึ่งอาชีพช่างเชิงศิลป์ของไทยเนาะจ้า
เป็นอาชีพเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ
เป็นอาชีพที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น
เปลือกหอยเป็นหัวใจหลักสำคัญของการทำงานเลยจ้า ถ้าบ่มีเปลือกหอย อาชีพนี้ก็คงจะดำเนินไปต่อบ่ได้ เพราะหัวใจหลักสำคัญก็คือเปลือกหอย
เป็นที่มาของคำว่าประดับมุก เพราะว่าเปลือกหอยมีสีแวววาวเหมือนมุก
ทางโรงงานก็จะเอาเปลือกหอยที่ได้มาไปตัดเป็นรูปทรงต่างๆ ตามที่เห็น
ก็จะมีการตัดแบบเป็นเส้นตรง เป็นสี่เหลี่ยม เป็นข้าวหลาม เป็นการโค้งงอเนาะจ้า แล้วเราก็จะเอามาติดลาย
ติดลวดลายบนภาชนะตามที่เราต้องการเลยจ้า
แล้วก็จะได้ไปผ่านขั้นตอนกรรมวิธีอีกหลายขั้นตอนเลยจ้า กว่าจะสำเร็จเป็นแบบนี้
การเอามาประดับบนชิ้นงานบ่มีลายตายตัวจ้า เพราะลายที่เราทำอยู่เป็นลายที่เราประยุกต์ขึ้นมาใหม่แล้วจ้า แต่ถ้าเป็นลายโบร่ำโบราณตามตำรับโบราณอีหลีก็จะเป็นลายไทยเนาะจ้า ส่วนข้าวของเครื่องใช้ที่เอามาประดับนั่นก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้ในงานบุญงานมงคลต่างๆ หรือเป็นข้าวของเครื่องใช้ของพระ หรือแม้กระทั่งพระมหากษัตริย์เนาะจ้า เป็นของใช้ในชนชั้นสูง ตั้งแต่ในอดีตกาลแล้วจ้า แต่ในปัจจุบันนี้ใช้ได้ทุกชนชั้นจ้า จะใช้ในงานบุญงานบวช หรือว่างานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งเนาะจ้า ใช้ตามความเหมาะสมของผู้ที่ต้องการเอาไปใช้เลย งานแต่ละชิ้นเพิ่นก็จะมีหน้าที่ มีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปจ้า ตามความต้องการของเจ้าภาพหรือผู้ใช้งานนั่นเอง ถ้ามีก็เอามาขายให้เด้อจ้า ตอนนี้รับซื้อที่กิโลละ 15 บาท มีรถไปรับให้ถึงบ้านจ้า แค่นั่งสวยๆ รอรับตังค์ได้เลย บ่ต้องเดือดร้อนอันใดจ้า ขอแค่มีตามที่เราต้องการ ตามที่ประกาศออกไปเลยจ้า